บรรยากาศวันอังคารครับ สวยจริงๆเลย พระอาทิตย์ ขึ้นพอดี บรรยากาศดีครับ วันอังคาร นะครับ บรรยากาศดี ดูต้นไม้ครับ ไม้เป็นไงบ้าง ยังไม่ขึ้นต้นนี้ โทและญี่ปุ่น นะครับ ขึ้นโตดีเหลือเกินครับ สามต้นครับ กัญชาครับต้นใหญ่ขึ้นแล้ว รู้แล้วผมว่าการปลูกใหม่ อ๋อแล้วมูมาแต่นี่เดียว ทำไมเขาทำนี้นะ อ๋อหลุด มันหลุด ครับ